อันนี้ครับเพิ่งสอยมา กี้นี่เลย โอ้ยลูกนี้เหลืองสวยเลยทั้งหมดนี่ก็ ถังนี้ กับอีกหนึ่งถุง ก็โดยประมาณก็ ประมาณสามสิบลูกที่นั่งสอยอยู่เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวลองเอาลูกนี้ไป เฉาะดูดีกว่า เดี๋ยวต้องล้างซะก่อน ใช้ใบนี้ดีกว่า ค่อยใหญ่ขึ้นมาหน่อย ล้างซะหน่อย สดๆเลยที่ยัง ดูครับน้ำไม่ น้ำไม่เกาะผิวเลย มาดูว่าเนื้อในเป็นไงนะ เราไม่ต้องปอกเปลือกเฉาะดูเนื้อในกันเลย ครับตรงนี้ ดูนะมีจุดมีอะไรบ้าง แบบ ไม่มีสารเคมีแน่นอนไม่มี ปลูกแบบธรรมชาติ ลูกนี้ถึงขั้นว่าสุกเลยนะ นี่ครับให้ดูข้างในนี่เหลืองเลย ลูกนี้คือ คือแก่มาก คือสุกเลย นี่นะโอ้ ถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่า สุกปากตะกร้อแล้ว อันนี้คือออกแนว ไม่กรอบแล้วก็คือนิ่มแล้ว อันนี้ก็คือออกแนวนิ่มแล้ว เนี่ย เนื้อก็จะนิ่มเลย ถูกปากตะกร้อ เดี๋ยวลองไปเลือกลูกใหม่ดีกว่า เอาลูกไหนดี ลูกนี้เสียง ลูกใหญ่ อืม อาจจะโอเคนะไม่เอาลูกเหลืองเมื่อกี้เหลืองไปแล้วเอาลูกนี้กัน นี่เลย เข้ากระบวนการล้าง ลองเฉาะนะครับ อันนี้น่าจะโอเค อืม นี่น่าจะได้แน่นอน โอ้นี่ยางยัง ออกมา ลื่นมือนะ แต่ว่าดูเนื้อนะดูเนื้อ อ่าก็เหลืองแล้วนะครับ อันนี้คือ เนื้อก็คือเหลืองใช้ได้แหละ เดี๋ยวลองดู อืมสำหรับคนที่ชอบ อันนี้คือกำลังอร่อยคือได้ทั้ง เนี่ย ก็อาจจะ คนชอบเปรี้ยวนิดๆก็ลูกนี้ได้ อันนี้ครับสองลูกลูกแรกสีเหลืองนี่คือสุกปากตะกร้อนะครับ ก็มีช้ำบ้างก็เหลือมาเนื้อเท่านั้นแล้วก็นี่ลูกที่สอง ก็จะออก เนื้อขาวหน่อย ครับมาดูลูกแรกนี้ก็ สุกปากตะกร้อกับเนื้อก็จะออก ส่วนลูกที่สองนี่ออกแนวขาวก็จะ ฟังเสียงดูก็น่าจะ ออก เปรี้ยวนิดนึง แล้วก็นี่ก็คือ เขียวเสวย
เขียวเสวย
สองลูก
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ที่เอามาชิม